สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ เราจะมาพบปะกันในหวยรวยรายวันกันค่ะพี่น้อง มีหวยฮานอย ลาวสตาร์ ลาวHD ลาวTV ของเซียนสกลคนอุดรค่ะพี่น้อง ในงวดวันที่ 24 พฤษภาคม 67 นะคะ เราจะลุย เราจะดูไปด้วยกันนะคะ สู้ไปด้วยกันทุกสิ่งอย่างต้องใช้ดุลพินิจพิจารณานะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ เฮาก็บ่ได้ว่ากันค่ะพี่น้อง แปลกอยู่ดี ซ้อเขียวว่าจะเข้าไปเบิ่งอันผลออกรางวัลของหวยลาว ว่ามันเข้าเลขวิ่งบ่ แม่นเลขจับคู่บ่เข้าก็ได้เนาะพี่น้อง แต่ว่าฮานอยนี่แตกระเบิดระเบ้อพี่น้องเอ้ย แตกคักแตกเนี่ย ถ้าแม่นอันอาจารย์เห็นอันหวยอันลาว หวยฮานอย ลาวสตาร์ คันผลตรวจมันอันออกมาพี่น้อง อาจารย์ซอยส่งแชร์เข้ามาให้ซ้อเขียวเบิ่งนำแหน่เด้อค่ะ เพราะว่ารายละเอียดของตัวเลขเฮาก็ต้องมาเว้าให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำเนาะ ว่ามันเข้าวิ่งตัวใด ถึงมันจะไม่แตกจับคู่แล้วมันจะเข้าวิ่งตัวไหนจั่งซี้นะ ซ้อเขียวเข้าไปค้นแล้วซ้อเขียวบ่เห็นค่ะพี่น้อง ก็เลยเว้าไปยังบ่ทันมั่นใจปานใดเนาะค่ะ ที่แน่ๆมันก็ต้องเข้าวิ่งอยู่แล้วล่ะพี่น้อง แต่ก็เมื่อมันหลุดมานะคะ มันเข้ามาห้างวดติด สามงวดติด เข้ามาสามงวดติดหลุดไปหนึ่งวัน ไอ้สามงวดติดบ่แม่นหยังนี่ เข้าเบิดทั้งสามลาวนะคะ สามงวดติดนั่นบ่แม่นหยังนี่ สามมื้อติด มื้อที่สี่หลุดค่ะพี่น้อง ก็เรื่องธรรมดาเนาะค่ะ ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะพี่น้อง แต่ก็ยังดียังได้มาหันใจปลาแซนหวยฮานอยเนาะพี่น้อง แตกโพดแตกโพพี่น้องเอ้ย จั่งใดเฮาก็จั่งค่อยไปเบิ่งดีเอ็นเอกัน คันเว้าก็สิว่าคุยเนาะค่ะพี่น้อง ไปพบปะกับตัวเลขแนวทางของหวยฮานอย ของเซียนสกลคนอุดร และหวยลาวทีวี ลาวHD ลาวสตาร์ สามแนวทางอยู่ในเลขชุดเดียวกัน งวดวันที่ 24 พฤษภาคม 67 กันได้เลยจ้า ค่ะพี่น้องคะ เฮาก็มาดูดีเอ็นเอหวยฮานอยนะคะ งวดวันที่ 23 พฤษภาคม 67 ของเซียนสกลคนอุดรนะคะพี่น้อง แตกจังได๋มาแตกโพดแตกเหลือแต่แตกไปสามนอยพุ้นนะพี่น้อง โอ้ย จับคู่เนาะค่ะ ก็แตกห้านี่ ไปนอยเฉพาะกิจนะคะพี่น้อง นี่แตกห้าไปนอยเฉพาะกิจนะคะ แล้วก็แตกสองนี่ไปที่นอยเฉพาะกิจ นอยปกติ และนอย VIP นะคะ สามนอยนะคะ เลขสามนี่แตกไปจักนอยนี่ แตกไปสองนอย นอยเฉพาะกิจกับนอยปกตินะคะ ส่วนหนึ่งนี่แตกไปสามนอย นอยเฉพาะกิจ นอยปกติ นอย VIP นะคะพี่น้อง แล้วก็แปดแตกไปสองนอย แตกปกติและ VIP นะคะพี่น้อง ส่วนสองนี่จับคู่แตกเลยนะคะ ชุดวินนะคะ จับคู่แตกได้ 52 ค่ะพี่น้อง แล้วก็จับได้ 82 นะคะ เข้านะคะ จับเข้าได้ 82 ตรงๆ เลย 82 เข้าไปสองหน่วยนะคะพี่น้อง นี่ 82 เข้าไปหน่วย VIP แล้วก็หน่วยปกติค่ะพี่น้อง ส่วน 52 นี่แตกไปหน่วยเฉพาะกิจนะคะ แตกตัวกลับค่ะพี่น้อง นี่เป็นตัวเลขแนวทางที่น่าสนใจมากๆ เลยนะคะ สำหรับหวยอาจารย์เซียนสกลคนอุดรนะคะพี่น้อง เมื่อวานนี้ลาวหลุด แต่มันก็ไม่ได้หลุดวิ่งนะคะพี่น้อง ซ้อเขียวคิดว่ามันต้องไม่หลุดวิ่งแน่นอนนะคะ ซ้อเขียวเข้าไปค้นหาผลการตรวจรางวัลบ่เห็น มันบ่ขึ้นมา จักมันเป็นจั่งใด ฮานอยคือกัน มันเป็นนำหยังก็บ่จัก กดขึ้นจั่งใดก็บ่ขึ้นพี่น้อง แล้วก็เลยบ่รู้ว่าตัวใดมันเข้าในวิ่ง ในบ่วิ่งเนาะพี่น้อง แต่ที่แน่ๆ เลขอาจารย์ต้องเข้าวิ่งแน่นอนนะคะ สำหรับนอย สำหรับลาวนะคะ นอยเราจบกันไปแล้วนะคะ แล้วเราก็มาดูลาวสตาร์เมื่อวาน มันไม่เข้าเลยนะคะ แต่วันที่มันเข้า มันเข้าทั้งหมดเลย วันที่ 22 20 ตั้งแต่วันที่ 20 มา อาจารย์ให้มานี่ 20 21 22 เข้ามาตลอดค่ะพี่น้อง เข้ามาตลอดเลย แบบจับคู่แตก จับคู่แตกทั้งสามลาวเลยนะคะพี่น้อง มามื้อนี้มันหลุด มันเข้าสามงวดแล้ว มันหลุดก็เรื่องธรรมดาเนาะค่ะ แล้วก็ การที่มันหลุดนี่ไม่ใช่ว่ามันจะหลุดจับคู่หมดเลย วิ่งมันก็ต้องมาอยู่แล้วนะคะ ตัวติดนี่มันต้องมา ยังไงมันต้องเข้านะคะพี่น้อง ซ้อเขียวก็ต้องขออภัย เพราะว่าซ้อเขียวบ่เห็นนั่นหม่องผลออกรางวัลมัน คือเบิ่งบ่เป็นก็บ่จักดอก บ่เคยเบิ่ง เว้าซะจั่งซี้ล่ะ แล้วเราก็ไปติดตามในหวยอะไรต่อไปนี่ หวย ค่ะ เราก็มาติดตามในหวยฮานอยกันต่อเลยนะคะ ในงวดวันที่ 24 พฤษภาคม 67 นะคะ สำหรับเช้านี้ เรามาดูหวยรวยรายวันไปด้วยกัน ด้วยความพิจารณาก่อนนะคะ ค่ะ เพิ่นคือถืกโพดถืกเหลือ เพิ่นผู้ใดเพิ่นคือได้คักแท้เนาะพี่น้อง หวยฮานอยนะคะ งวดวันที่ 5 พฤษภาคม แตกตะบี้ตะบัน แตกทุกวี่ทุกวันจริงๆ นะคะพี่น้อง ใส่ฉายาปรมาจารย์โคตรเซียนคนนี้พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้ออาจารย์ข่อยนี่ นี่ โคตรเซียนอุดร เซียนสกลคนอุดร หวยฮานอยนะคะ นอยมัดรวมไปฮานอยนะคะพี่น้อง มีนอยใดแน่มัดมันไปเบิดโลดพี่น้อง บ่ต้องไปเรื่องมาก จับมันอยู่ในนี่แหละ วนกันไปวนกันมาเนาะ 24 พฤษภาคม 67 วิ่งเด่น 8 รอง 1 ชุดวินนะคะ ชุดวินมี 8 มี 1 มี 3 มี 6 มี 4 มี 0 นะคะ ระวังให้ดีเลขอาจารย์นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้มันตัวเดียวกัน ตัวนี้ก็มาในกันแม่นบ่ จับไปวินกันนี่ เบิ่งแตกสามตัวก็มีนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นตัวเลขในแนวทางนะคะ ที่เราแนะนำให้ไปนี่ ถ้ามันเข้าคู่ไม่แตกไม่ชอบ ก็ไปจับชุดวินเอาเองนะคะ รับรองเข้าแท้แน่นอน อันนี้บ่ได้เว้ากันเล่นนี่ เข้าแท้แน่นอนค่ะพี่น้อง จักมันสิไปแตกหน่วยใดเท่านั้นแหละพี่น้อง การันตีให้ไม่ได้นะคะ อันนี้นี่จับคู่เด่นให้นี่นะคะ ใน 8 นี่จับคู่เด่นให้ในชุดวิ่ง 8 นะคะ มี 81 84 83 86 ค่ะพี่น้อง เด่น 81 83 ตัวกัน 88 ค่ะพี่น้อง พุ้นมีฮอดเป่า สิธรรมดาบ่เนาะ สำหรับคู่เด่นนะคะ คู่เด่นอาจารย์จับให้ 81 และ 83 คู่รอง 10 16 14 13 เด่น 13 นะคะ คู่รอง จะเป็นรองไม่รองก็แตกได้อยู่ดีนะคะพี่น้อง อันนี้ซ้อเขียวเห็นมาแล้วซั่นดอกหว่า พี่น้องเว้าสู่กันฟัง สำหรับผู้เข้ามาใหม่ยังบ่ทันรู้จักแนวทางเนาะ ค่ะ จักจะไปเบิ่งจั่งใด จักเลขไปไสมาจั่งใด แม่นบ่พี่น้อง ลางคนก็เอาแต่ตัววงกลมไว้แม่นบ่ค่ะ บ่รู้จักความสิเล่น ลางเทื่อมันก็บ่ได้แตกโตกลมเด้พี่น้อง มันไปแตกชุดโตที่บ่ได้วงกลมพุ้นเด้พี่น้องค่ะ เฮาก็ต้องใช้ดุลพินิจพิจารณาเนาะ แล้วก็จะทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับหวยฮานอย ฮานอยมัดรวมนะคะ ของเซียนสกลคนอุดร วันที่ 5 พฤษภาคม 67 วันที่ 24 พฤษภาคม 67 นะคะ มัดรวมไปฮานอย วิ่งเด่น 8 รอง 1 ชุดวิน 8 1 3 6 4 0 นะคะ จับคู่เด่น 81 83 84 86 เด่นสุดๆ 81 83 ตัวกัน 88 นะคะ จับคู่รอง 10 16 14 13 แต่เด่นไปที่ 13 ค่ะพี่น้อง เอา สามารถแตกได้มาได้เบิดกวนคู่ทางล่ะพี่น้อง พิจารณาเอา แคปหน้าจอ เชื่อก็ดี บ่เชื่อก็ดีคือกันนั่นล่ะ ไป เอา ไปติดตามต่อสำหรับหวยลาวสตาร์ ลาวHD ลาวTV บัดนี้ คือโพดคือเหลือแท้ เลขแตกคักแตกแน่แท้ มื้อมันแตกก็ได้ มื้อบ่แตกก็มิดอิ่มซิมอยู่เกียบสลบพี่น้องข้อย ดีตัวยังไปได้ฮานอยเพิ่นต่ออยู่แม่นบ่พี่น้อง ยังได้หันใจปากกลับขึ้นมาอยู่เนาะ ค่ะ ก็ดีใจนำกับผู้ใดที่ติดตามเลขเซียนสกลคนอุดรค่ะพี่น้อง รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ได้ทุกวันแน่นอน ลาวทีวี ลาวHD ลาวสตาร์ เซียนสกลคนอุดร 24 พฤษภาคม 67 นะคะ วิ่ง 1 วิ่ง 3 ชุดวิน มี 4 มี 5 มี 6 มี 7 วันนี้ชุดวินน้อยมากนะคะ ถืกใจสายวินค่ะพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมนะคะ เวลาเราวินนะคะ ที่ซ้อมองอยู่ในนี้นะคะ มี 1 มี 3 มี 4 มี 5 มี 6 มี 7 เด้อ อย่าเอาไปแต่ 4 5 6 7 เด้อพี่น้อง ในนี้ก็เอาไปได้ 1 กับ 3 ก็เอาไปได้ค่ะพี่น้อง เพราะมันจะกอดคอรัดกันมา วินจับคู่ตัวนั้นตัวนี้พี่น้อง คันจับบ่เป็นก็ 1 3 บ่ ฮะ 4 5 6 7 จังซี้นะพี่น้อง อันนี้คือตัวอย่างนะคะ สำหรับชุดวินนะคะ แล้วก็จับคู่เด่นให้นะคะ อาจารย์จับคู่เด่นให้มี 14 15 16 17 13 เด่นไปที่ 13 15 14 14 15 13 นะคะ นี่คือตัวเลขแนวทางของความเด่น เด่นสุดๆ คือวงกลมไว้นะคะ คู่รอง 34 35 36 37 แตก 34 ค่ะพี่น้อง แตก 34 เอา จังได๋ค่อยไปบอกพี่น้องว่าแตก 34 อาจารย์เด่น 34 ค่ะพี่น้อง มันสิมาอีกซะบ่ 34 บาดนี้ <laughs> คันแม่นแตกตัวนี้ จังแม่นมีแนวสถิตคักเนาะพี่น้อง อ่ะ ตัวกัน 11 และ 33 ค่ะพี่น้อง เอาพิจารณาแคปหน้าจอค่ะพี่น้อง อีหยังสิเกิดไกมันเกิดโลด ซ้อเขียวนั่งอยู่นี่บ่ได้ย่างไปทางใดดอก <laughs> เอาตัวเลขแนวทางไปอีกพี่น้อง ลาวทีวี ลาวHD ลาวสตาร์ รวมหมดเลยนะคะ ทั้งสามลาว บ่แน่ที่อาจจะไปแตกลาวพัฒนาอีกก็ได้เด้นี่พี่น้อง แต่ในชุดลาวพัฒนาอาจารย์มีอยู่นะคะ แล้วเราค่อยไปติดตาม อาจารย์ยังไม่ส่งมานะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปติดตามในลาวสตาร์อีกที ลาวพัฒนาอีกทีนะคะ หลายลาวโพดพี่น้องเอ้ย จับคู่เด่น 14 15 16 17 18 เด่นสุดๆ คือ 13 ค่ะ เด่นสุดๆ คือ 14 15 16 17 13 อาจารย์เด่นให้ 14 15 13 ค่ะพี่น้อง จับคู่เด่น 14 15 16 17 13 จับคู่เด่น 14 15 13 นะคะ จับคู่รอง 34 35 36 37 เด่น 34 ตัวกัน 11 และ 33 ค่ะพี่น้อง นี่คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์โคตรเซียนหมอลำอาจารย์ของซ้อเขียวเนาะพี่น้องในขณะนี้นะคะ เป็นเซียนดังที่สุดในช่องซ้อเขียวแล้วนะคะพี่น้อง อ่ะ จังใดก็เอาไปพิจารณาค่ะพี่น้อง เข้ามากดไลค์กดแชร์กันหลายๆ เนาะค่ะ ใส่ดุลพินิจพิจารณาสำหรับตัวเลขแนวทางที่มีให้ค่ะพี่น้อง ดวงนี้จะเกิดขึ้นกับผู้ที่คนมีดวงเด้อพี่น้อง ดวงขึ้นยังค่อยได้เด้ พิจารณาค่ะ ดวงคนไม่เหมือนกันนะคะ ซ้อเขียวก็จะอำลาพาจากเพียงแค่นี้ ให้พี่น้องโชคดีมีชัยกันสุผู้สุคนเนาะ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ